ครับวันนี้คณะทำงานพรรคประชาธิปไตยใหม่ครับเราได้ติดตามท่านสสสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ลงพื้นที่ครับเราไปพบครับท่านสสสุรทินพิจารณ์ได้เลยครับ
ครับ พี่น้องประชาชน ชาวอำเภอป่าติ้วคำเขื่อนแก้วอำเภอเมือง ตำบลกระจาย บ้านคำเกิดบ้านสีฐานบ้านทรงทุ่งมนหนองคู วันนี้ผมในนามของ กรรมาธิการน้ำทั้งระบบสภาผู้แทนราษฎรนะลงมาดูเรื่องน้ำ ปรากฏว่ามาดูก็เห็นกับตาว่าน้ำมันไม่มี นะครับ เมื่อน้ำไม่มีเนี่ยรัฐบาลก็ก็ต้องหาน้ำมาให้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำชาวบ้านก็อยู่ไม่ได้นะครับ
พี่น้อยส่งให้หนูได้ด้วย
ถ้าชาวบ้านอยู่ไม่ได้รัฐบาลก็ลำบากกันนะเพราะฉะนั้น แรกๆเนี่ยรัฐบาลต้องหาน้ำมาให้ตรงนี้นี่ ฝากไปที่กรมชลประทานนะครับต้องทำประตูน้ำตรงนี้ได้ขอปลัดไปแล้วต้องทำประตูน้ำถ้าไม่ทำประตูน้ำเนี่ยมันไม่อยู่หรอกนะ อ่าผมผมกล่าวว่าอยู่แล้วต้องทำประตูน้ำตรงนี้ ตรงนั้นเราไปพัฒนาบ่อโจโก้ ตรงนี้ต้องทำประตูน้ำเพื่อเก็บเก็บน้ำตอนน้ำหลากมาคือน้ำมันไหลแห้งมา เขาจะต้องกักไว้ตอนมัน วิดฝนนี่นะนะครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตนะคะ
เพราะนั้นขอฝากพี่น้องนะครับว่าเมื่อนี้ผู้ทิน หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยไม่พรรคร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่แหละมาเบิ่งระบบน้ำ ของ อำเภอปะติ้วอำเภอคำเกียอำเภอเมืองครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับ น้ำบ่มีเลย ขนาดน้ำอยู่ในห้วยทมหนองอีเตอร์นี่มันก็ยังซ้ำนี่ แห้งไปอีกนี่ขนาดเดือนกุมภานี่มีหน้าเมษาพฤษภาเขาจะอยู่ในฝนบ่ไม้นะครับ นี่ครับเขาต้องต้องลองเร่งพัฒนาตัวนี้ สิ่งสำคัญคือบาดาลโซลาร์เซลล์ นะครับภาษาคอมนี่เรียกว่าแดดออกน้ำแตก บาดาลโซลาร์เซลล์ จะต้อง ให้พี่น้องในเขตนี้มีให้ได้นะครับครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอเป็นคำถามครับหลังจากท่านดูงานทุกจุดแล้วผลสรุปทั้งหมดจะนำไปดำเนินการอย่างไรครับ
มีสองทางนะครับ โดยหน้าที่ก็ต้องเสนอให้กับ กรรมาธิการชุดใหญ่ แต่เมื่อมันเรื่องด่วนต้องเสนอให้ประธานน้ำแห่งชาติ คือพลเอกประวิตรโดยตรงเลย <coughs> ผมนัดวันอังคารวันอังคาร ที่จะพูดให้ให้ให้ทางรัฐบาลฟัง นะครับ
ครับขอฟังตัวแทนประชาชนวันนี้
บอกได้ปฏิบัติ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวได้ครับ
ครับก่อน
แนะนำตัวได้ครับ
ครับผมนายเชิดเกียรติบุญทศเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านกระจาย นะครับ ก็เป็น ผู้แทนชาวบ้านในเขตพื้นที่ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ คณะกรรมาธิการนะครับที่ท่านเสียเวลาสละเวลามาดูแลมาใจใส่ถือว่าเป็นบ้านเกิดของท่าน นะครับสภาพพื้นที่ที่เห็นนะครับ ก็มันเป็นมาหลายปีแล้วนะครับสภาพเหือดแห้ง ไม่มีน้ำมานี้เป็นเวลาสิบกว่าปีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยฝากไปยังท่านประธานกรรมาธิการ นะครับแล้วก็รัฐบาลให้ช่วยดูแลเรื่อง ปากท้องแล้วก็เรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับขอบคุณมากครับ
พรรคประชาธิปไตยใหม่